เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้ามาสำหรับในเบรกนี้นะคะ กับเจาะลึกความสำเร็จแน่นอนค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราก็ร่วมพูดคุยนะคะ กับเขาเรียกว่านักธุรกิจใหญ่เลยก็ว่าได้คุณผู้ชมประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ รายได้ต่อวันหลักหมื่นสี่หมื่นกว่าขึ้นไปแน่นอนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดโอกาสให้สำหรับคุณผู้ชมแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่อยากจะโทรเข้ามาพูดคุยกับพี่ลี่นะคะ ที่ได้บอกว่ามาถามแนวทางในการเขาเรียกว่าทำอย่างไรให้ธุรกิจของคุณผู้ชมประสบความสำเร็จก็ได้เลยค่ะ ก็รีบกดโทรมาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า ตอนนี้เราเปิดสายโฟนอินเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วในขณะที่เรารอสายเดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกับพี่ลี่กันต่อนะคะ อย่างที่ได้ยินพี่ลี่บอกนะคะว่าหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ขี้อาย
ค่ะ
ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ
ค่ะ
เป็นคนต่างจังหวัดด้วย ทำอะไรก็ไม่ค่อยถูก
ค่ะ
เคอะๆเขินๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครประสบปัญหาแบบนี้อย่างเช่น
ค่ะ
พูดไม่เก่งเงี้ยค่ะ
คือพูดไม่เก่งเราก็
แล้วเราจะทำธุรกิจอย่างนี้ได้ยังไงอะคะ
ก็คือพูดไม่เก่ง
อืม
จะทำธุรกิจอย่างงี้ได้ยังไง
ค่ะ อย่างแรกเราต้องมีอะไรเป็นแรงแบบผลักดันให้กับตัวเราแรงบันดาลใจ
ก็คือ ก็คืออย่างแรกพูดไม่เก่งก็จะชวนเขามาที่บริษัทน่ะค่ะมา
อืม ก็คืออย่างแรกเลยบอกว่าฉันมีบริษัทของฉันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะพาเขามาบริษัท แล้วเราก็จะพาเขาไปดูผู้ประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ
ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเรา ให้เขา
อืม
บอกให้เราอะค่ะ ให้เขาพูดให้เราอะค่ะ บางครั้งเราปิดการขายไม่ได้
ก็ ค่ะ อา
เราก็มาหาคนที่ว่าเป็นระดับอาจารย์ที่เขาเก่งมาปิด
อืม
การขายให้เราอะค่ะ
ค่ะ ก็อย่างแรกเลยก็ชวนเขามาดูว่า โอ้ บริษัทของเราน่าเชื่อถือขนาดไหน
ใช่ค่ะ ของเราพูดแล้วของเราจับต้องได้นะคะ ก็คือเรา
ค่ะ
คือสินค้าที่เราบอกไปมีทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
อย่างครั้งแรกที่มีคนมาแนะนำพี่ลี่เนี่ย เขาบอกพี่ลี่ว่ายังไงบ้างคะ
ก็เขาบอก
ที่มาแนะนำเลย
ก็เขาบอกเราว่า "อยากสวยไหม?"
อ่า อยากสวยไหม อย่างแรกเราบอกว่าอยากสวย
อา เราอยากสวย
แล้วเราจะทำยังไง
อยากสวยแต่เราไม่มีทุนจะกิน
ค่ะ
เขาก็บอกเราว่า ถ้าไม่มีทุนจะกิน เราก็
อืม
ชวนคนมาบริษัทอะค่ะ
อา แล้ว แล้วครั้งแรกที่คนมาแนะนำเรา เขาชวนเรามาไหมคะ?
ก็ชวนน่ะค่ะ แต่ทีนี้เราก็ขมุกขมอมเด็กบ้านนอก ก็ไม่ค่อยกล้ามา
ค่ะ แต่ก็ยังมีโอกาสได้มา
ใช่ค่ะ
พอมาครั้งแรกอยากจากเด็กต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรา เราอยากสวยเนาะ พอเรามาบริษัทนี้เรา
ค่ะ
เรา เราเห็นภาพลักษณ์ของบริษัทแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีอะค่ะ แล้วก็มาวันแรกก็เห็นท่านประธานเดินลงกระไดมาพอดีอะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลงมาปุ๊บ โอ้โฮได้ร่วมพูดคุย
ก็ยก ก็ยังไม่ได้คุยหรอกค่ะ ก็ อาจารย์พิชนันท์ก็บอกว่า "นั่นบอสลงมา บอสลงมา"
อืม
ก็เขาถามว่า "พี่ซาลี่อยากจับมือบอสไหม?"
ค่ะ
ก็อยากจับ
อ่า
แต่เราก็คิดว่าเราคงไม่มีโอกาสอะค่ะ
ค่ะ
จากนั้นพี่เขาก็รับมาเรื่อย ไปรับมาทุกวัน ก็ให้มาเรียนรู้เรื่องบริษัท เรี่ยงเรียนรู้เรื่องรายได้ว่าทำยังไงเราจะมีรายได้
อืม
เราจะชวนคนยังไงมา และเราจะปิดการขายยังไง ก็คือเราอาย
อืม
เราพูดไม่เป็น
ค่ะ
สามสี่ วันแรกโทรมาเราก็จะไม่รับโทรศัพท์แล้วอะค่ะ
อ้าวไม่รับแล้ว
ค่ะ
แรกๆก็ยังรับอยู่ด้วยความเกรงใจ ทีนี้เหมือนลูกทีมเราเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เหมือนลูกทีมเราเลยอะค่ะ
เหมือนเราไปแนะนำแบบนี้อยากสวยหรือเปล่านะคะ ก็มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ แล้วก็พามาเข้าสู่องค์กร
อาค่ะ
มาเห็นในรูปแบบของบริษัทหรือเห็นบอสด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เริ่มพูดคุยแบบนี้ทุกคนก็จะมั่นใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนไม่อยากแก่ เห็นบอสหล่อก็ไม่อยากแก่อะ
อ่า
เขาก็ สนใจก็
นะคะ
กินน่ะค่ะ
ค่ะเอาเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่ารอช้านะคะ ตอนนี้เราเปิดสายโฟนอินแล้วนะนะคะ ใครที่อยากร่วมพูดคุยกับพี่ลี่นะคะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือบางคนบอกว่าจะทำยังไงให้แนวทางในการดำเนินธุรกิจนะคะ ของตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จ ก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ หรืออยากรู้อะไรหรือใครที่บอกว่าวันนี้เงินก็ไม่ค่อยพอใช้รายจ่ายต่อเดือนก็เยอะนะคะ แล้วก็อยากมีเขาเรียกว่าธุรกิจดีๆ
ค่ะ
ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของชีวิตคุณผู้ชมได้ ก็อย่าช้านะคะ ตอนนี้เบอร์ขึ้นด้านล่างหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ กดโทรมาเลยค่ะคุณผู้ชมที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า นะคะ เราไม่เห็นหน้าคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องอายนะคะ ใครที่เป็นคนขี้อายพูดไม่ค่อยเก่ง เหมือนพี่ลี่แบบนี้ หรือลูกทีมอีกหลายๆคน วันนี้ก็สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ทีนี้มีไหมคะบางคนลูกทีมของเราก็พูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน
มีค่ะ
แล้วมาแล้วเรามาบอกว่าหัวหน้าช่วยหน่อยสิไปพูดให้เราหน่อยแบบนี้มีไหมคะ
ก็มีค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็ใช้วิธีการยังไงคะไปไปไปช่วยลูกทีม
เราก็ไปกับเขา ก็คุยกันธรรมดา อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็เน้นเรื่องสุขภาพมาก่อนน่ะค่ะ
ม ค่ะ คืออย่างแรกเลยถ้าเกิดว่ารู้จักองค์กรนี้
ค่ะ
จะได้ในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
อ่า เอาล่ะ ตอนนี้มีสายเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมพูดคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
อ่าเบิร์ดครับ
คุณเบิร์ตนะคะ
ครับ
ค่ะ โทรจากจังหวัดอะไรเอ่ย
อ่านครปฐมครับ
นครปฐมนะคะ
ครับ
คุณเบิร์ตคะเมื่อสักครู่นี้ได้ได้ได้ชมไหมคะ เกี่ยวกับธุรกิจที่พี่ลี่เขาทำค่ะ
ครับ ครับ ครับได้ชมอยู่ครับ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
อืมก็ก็ก็ดูดีฮะดูดี
อืม แล้วตอนนี้คุณเบิร์ตอยากจะสอบถามอะไรพี่ลี่ไหมคะ
คืออยากจะรู้ว่าเออก่อนก่อนที่เข้ามาธุรกิจเนี่ยคือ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 มีคนมาแนะนำว่ายังไงอะ
อืม อ่ะมีคนมาแนะนำพี่ลี่ว่ายังไง
เขา มาแนะนำว่าอยากสวยไหมอะค่ะ
<chuckles>
ครับอยากสวยไหม
ค่ะ
ค่ะ คุณเบิร์ตอาจจะงงนะคะว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจยังไง
เออ
เนาะ
ผมงงอยู่เหมือนกันนะ
ก็พี่เขาถามว่า "พี่สาลี่อยากสวยไหม
อืม
ถ้าอยากสวยพี่สาลี่ก็ต้องกินยาเนี้ย กิน
เหรอ
อืม
แล้วมันจะสวยตั้งแต่ภายในออกมาภายนอกอะค่ะ"
แล้วแล้วคุณสาลีทานมากี่ปีแล้วครับ
ถามว่าทานมากี่ปี ก็ตอนนี้ก็ปีที่ เจ็ด แล้วอะค่ะ
ครับอืมรู้สึกว่าดีขึ้นไหมครับ
อืม
ก็ดีขึ้นค่ะ เมื่อก่อนหนูน้ำหนักแค่ สี่สิบแปด โลอะค่ะตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
หกสิบ ค่ะ แล้วก็
เออ
เฮ้ย
ผิวดำ
เมื่อก่อน
สี่สิบจากสี่สิบกว่าขึ้นมาหกสิบ
ใช่ค่ะ ตอนนี้น้ำหนัก หกสิบ อะค่ะ
ก็ถือว่าอ้วนขึ้นถูกไหม
ผิวพรรณอ้วนขึ้น แล้วก็ผิวพรรณก็ดีขึ้น เมื่อก่อนนี้ผอมแห้งแรงน้อยอะค่ะ
อืม
เหรอ
อ่า
อืมผมสนใจว่าเอ้ยทำไมทำไมกินยาแล้วทำไมถึงอ้วนขึ้น
ก็กินยาแล้วตัวเนี้ย สุขภาพข้างในก็ดีอะค่ะ คือ
ครับอืมหน้าตาก็ดีใช่ไหม
ผิวพรรณก็ดีขึ้น
<chuckles>
ว่าแล้วเชียว
ก็มีส่วน <chuckles>
<laughs> นะคะคุณเบิร์ตค่ะคุณเบิร์ตเคยคิดที่จะทำธุรกิจไหมคะ
เออมันยัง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 คาใจอยู่ว่าเออคือคือว่าสาลี่เนี่ยเขากินยาเขากินยาแล้วเขาเขาดีใช่ไหม
อ่
ใช่
เอ
า
ค่ะ
อแล้วแล้วมองธุรกิจยังไงครับเนี่ย
เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจยังไงคะ
ก็คือ เกี่ยวเนื่องยังไงอะค่ะ หนูกิ คิดว่า กินดีด้วย แล้วก็มีรายได้เยอะด้วยอะค่ะ
เหรอตอนนี้รายได้เดือนเท่าไหร่ครับ
รายได้ก็ประมาณคร่าว ๆ นะคะ ก็ เกือบ ๆ เผอะ เผลอ ๆ ก็ สี่หมื่น กว่าน่ะค่ะ บางวันก็กว่าค่ะ
ต่อเดือนใช่ไหมครับ
ต่อวัน
ต่อวันค่ะ
ต่อวันเลยเหรอ
อื
ค่ะ
มทุกคนต้องอึ้ง
วันหนึ่งถ้ายังไม่ได้ ก็คือประมาณ หมื่นห้า ถึง เจ็ดพัน น่ะค่ะ
อื
เจ็ดพะ เจ็ดพันถึงหมื่นห้า
มรายได้เยอะเนาะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ทีนี้คุณเบิร์ตงงไหมคะว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจได้ยังไง
ครับงงครับงงงงอยู่
อ๋อก็อย่างที่พี่ลี่บอกไปเนาะ
ครับ
นะคะว่าไหนๆเราสุขภาพเราจะดีด้วย
ค่ะ สุขภาพดีด้วยได้เงิน
อืม
นะคะ
ด้วยค่ะ แล้วก็ได้ธุรกิจด้วยอะค่ะ
อ่า
มันเป็นได้ยังไงอยากจะรู้นะ
ก็คือว่าเป็นองค์กรในเรื่องของการสั่งซื้อไหมคะ
ถ้าอยากได้ยังไงพี่ต้องเข้ามาเรียนรู้ที่บริษัทค่ะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเบอร์พี่ลี่ไว้
ค่ะ
ครับผม
ให้พี่ลี่แนะนำนะคะ
ค่ะศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
ค่ะ หนึ่งหนึ่งแปด เก้าเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราขอเบอร์อีกทีนะ
ค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งหนึ่งแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บเดียว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรารออยู่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะอ่ะ
ศูนย์
แปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งค่ะ
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งเนาะ
อ่า
ค่ะ
โทรไปมีคนรับสายไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าโทรไปไม่
มี
<laughs>
มีคนรับสายเนี่ย
<chuckles> มีค่ะ
เดี๋ยวมีสาวสวยคนนี้แหละตอนนี้สวยแล้วด้วย
<chuckles>
กลัวอย่างเดียวตุกกลัวโทรไปมันไม่มีคนรับสายอย่างเนี่ย
อ่า
อืม
โอเคนะคะคุณเบิร์ตขายังไงเดี๋ยวคุยหลังัไมค์เนาะโทรคุยกับพี่ลี่เลย
คร บ ครับผมสวัสดีครับ
นะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ะ โอ้หลายๆคนก็งงนะคะ เพราะว่าบางทีอย่างคุณผู้ชมดูทางบ้านเนี่ยก็งงว่าเอ๊ะมีคนเข้ามาถามพี่ลี่ว่าอยากสวยหรือเปล่า ถ้าสวยใช้ตัวนี้ แต่พี่ลี่ในทางธุรกิจก็คือว่าไหนๆเราจะรับประทานเพื่อสุขภาพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปซื้อกับตัวแทนจำหน่ายให้มันเขาเรียกว่าเสียแต่เงินทำไม ถ้าเรามาร่วมเขาเรียกว่าธุรกิจ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กับองค์กร Joy and Coin ตัวนี้
ค่ะ
ก็คือซื้อจากบริษัทเองเลย ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ทั้งผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ราคาที่อาจจะลดเป็นพิเศษ
แล้วก็ด ค่ะ แล้วก็ได้สินค้า
รวมถึง ได้ได้สินค้าแล้วก็เงินคืนด้วย
ใช่ค่ะ
อ่านะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใครที่อยากร่วมพูดคุยนะคะ ก็ยังได้อยู่นะ โทรมาเลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า คุณผู้ชมอย่ามัวดูแต่ทางบ้านแล้วก็เอาความสงสัยอยู่แต่ในหัว ว่าเอ๊ะธุรกิจนี้มันคือยังไงแล้วรายได้ต่อวันเนี่ยมันเป็นหลักหมื่นได้ยังไงนะคะ วันนี้ก็แจกเบอร์กันด้วยมีสาวสวยแจกเบอร์ด้วยนะคะ ทีนี้ให้ให้พี่ลี่ได้ได้ได้แนะนำนิดนึงค่ะสำหรับใครที่เริ่มทำธุรกิจ รวมถึงใครที่บอกว่ากำลังท้อ อันนี้คือกฎหลักเลย เพราะว่าอย่างแรกคนที่จะจะประสบความสำเร็จคือหนึ่งห้ามท้อ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่เราท้อเนี่ยบางทีแรงใจยังไม่พอมีวิธีการไหมคะว่าเราควรจะดำเนินธุรกิจอย่างไรอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดสำหรับคนที่ท้อ เราก็มาเรียนรู้ที่บริษัทได้ค่ะ แล้วในบริษัทของเราก็มีเครื่องมือหลาย ๆ หลาย ๆ ตัวอะค่ะก็คือมันเป็นที่ว่ายังไงอะ
ค่ะ
คือสินค้าของเราเยอะหลากหลาย แล้วแต่เราจะจับสินค้าตัวไหนมาเป็นธุรกิจที่เราจะได้เงินน่ะค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือตอบโจทย์เรื่องสุขภาพด้วย
ค่ะ ค่ะ
รายได้ก็สูงด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วที่สำคัญคือเขาต่อยอดไปถึงครอบครัวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าเกิดเรามาทำตรงนี้แล้วคือมันเป็นธุรกิจของเรา
อืม
เป็นธุรกิจของเรา
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดตัวเราตาย เราก็ยังมีมรดกตกทอด ก็คือจาก เปลี่ยนจากที่ชื่อของเรามาเป็นชื่อลูกเราหลานเราได้ค่ะ
ก็ได้ อ่าก็คือก็ลูกก็มาปฏิบัติภารกิจธุรกิจแทนเลย
มาทำแทนเราได้อะค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเราตาย แต่ธุรกิจเราไม่ตายอะค่ะ
อื มนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมนะคะใครที่บอกว่าอยากจะเริ่มทำธุรกิจทุนทรัพย์ก็ไม่มีแรงกำลังก็เริ่มจะน้อยแล้วพูดก็ไม่ค่อยเก่งนะคะดูจะสู้กับคนที่เขามีเงินเยอะๆบางทีอาจจะไม่ได้นะคะวันนี้มีธุรกิจนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
Joy and Coin ที่จะรองรับคุณผู้ชมอยู่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่ารอช้า
ค่ะ
ดูรายการของเราแล้วคุณผู้ชมนะคะเรามาเจาะลึกจริงๆค่ะเกี่ยวกับความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากจะติดตามเรานะคะก็สามารถดูได้ค่ะในเวลาดีๆแบบนี้นะคะและที่สำคัญค่ะยังมีช่องทางการติดต่อนะคะที่ พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะหรือ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะสองร้อยสี่สิบห้าค่ะหรือติดตามทาง ดับเบิลยู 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 jc thai ทีวีไทย ดอท คอม ด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ค่ะเวลาของเราหมดลงแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผู้ที่ประสบความสำเร็จจริงๆ ก็คือพี่ลี่ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมต้องขอตัวลากันไปก่อน มาเจอเจอกันได้ใหม่นะคะ พร้อมกับผู้ที่ประสบความสำเร็จจะสำเร็จได้อย่างไรต้องห้ามพลาดรอติดตามดูรายการนี้ วันนี้เราสองคนลากันไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ